รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเตรียมงานประชาสัมพันธ์พระราชพิธีสมมงคล 14 มกราคม 2568 ที่กรมประชาสัมพันธ์นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งที่ 3 ประจำปี 2567 เพื่อเป็นการสรุปผลการประชาสัมพันธ์ตลอดปี 2567 และเตรียมงานประชาสัมพันธ์พระราชพิธีสมมงคลวันที่ 14 มกราคม 2568 โดยนางสาวจิราพรได้กล่าวขอบคุณคณะกรรมการและสื่อมวลชนที่ร่วมเผยแพร่ข้อมูลผ่านสื่อทุกช่องทางทั้งสื่อหลักสื่อออนไลน์และการถ่ายทอดสดพระราชพิธีสร้างการรับรู้แก่ประชาชนทั้งในและต่างประเทศพร้อมแสดงความงดงามของวัฒนธรรมไทยสู่สายตานานาชาตินอกจากนี้ในวันที่ 14 มกราคม 2568 นั้นยังเป็นโอกาสมหามงคลสมัยพิเศษยิ่งเนื่องจากเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุได้ 26,469 วันเป็นสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โดยรัฐบาลได้เตรียมจัดงานพระราชพิธีสมมงคลซึ่งเป็นโอกาสที่ประชาชนชาวไทยจะได้ร่วมแสดงความจงรักภักดีอีกครั้งจึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพระราชพิธีสำคัญ นอกจากนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดงานเฉลิมพระเกียรติครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 เมื่อ 18 ธันวาคม 2567 โดยกำหนด 7 กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติได้แก่พิธีสืบพระชะตาหลวงณสวนสรานรมและวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม 13-20 มกราคม 2568 บูรณปฏิสังขรณ์วัดสังกัดรัตนคีรีจังหวัดอุทัยธานีการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ณลานพระปฐมบรมราชานุสรณ์ 14 มกราคม 2568 การจัดทำเหรียญกษาปณ์และเหรียญเฉลิมพระเกียรติพิธีทางศาสนาและกิจกรรมถวายพระราชกุศลพิธีเจริญพระพุทธมนต์และจิตภาวนาถวายพระราชกุศลกิจกรรมปลูกต้นไม้ณอุทยานเฉลิมพระเกียรติโดยประชาชนสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.phralan.in.th